สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ แต่ละ สักครู่นะคะปรับนิดนึงนะคะ อ่ะโอเค มาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ พี่ตีเจอ <laughs> สิ่งที่น่าสนใจในการ เตรียมตัวหาข้อมูลนะคะเรื่องของThailand Pass พี่ตีก็ ลืมนึกถึงขั้นตอนนะคะ ในเรื่องของการตรวจ RT-PCR นะคะก่อนเดินทาง คือตอนแรกพี่ติก็ ไม่ได้นึกถึง ตรงจุดนี้นะคะ เพราะว่าอีกตั้งหลายวันนะคะความชะล่าใจมานะคะความชะล่าใจมาถึง สวัสดีค่ะทักทายกันนิดหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าใครมาดูย้อนหลังแล้วก็อยากฟังสาระสำคัญก็สามารถที่จะกดเร่งความเร็วได้นะคะไม่ว่ากันค่ะ คือ เนื่องจากว่า ในเรื่องของการทำ Thailand Pass นะคะก็เป็นที่น่าสนใจของผู้คนในไลฟ์นี้คลิปนี้นะคะพี่ตีอยากจะพูดถึงประเด็น ในเรื่องของคนที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสก็แล้วกันนะคะอย่างพี่ตีเนี่ยพี่ตีเป็นกรณีตัวอย่างนะคะ พี่ตีลืมคำนึงถึงช่วงเวลาที่พี่ตีจะต้องไปทำ ตรวจ RT-PCR เนี่ยนะคะ ในเงื่อนไขนะคะ เขาบอกว่า ให้ตรวจ ก่อนนะคะ อย่างน้อย 72 ชั่วโมงใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในข้อมูลแป๊บหนึ่งนะคะ ถือสายเราสักครู่นะคะ เข้าไปดูที่กรมการกงสุลสวัสดีค่ะคุณเอมิลี่ค่ะ สวัสดีค่ะเข้ามาติดตามข้อมูลกับเชียงใหม่บ้านเราเจ้าเนี่ยพี่ตีมาติดตรงที่วันเวลาในการ ตรวจโควิดนะคะก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องอ่ะ ของพี่ตีติดตรงไหนติดตรงที่ว่ามันเป็นวันหยุดนะคะ คือพี่ตีจะเดินทางอ่ะ พี่ตีมีกำหนดการจะเดินทางคือวันจันทร์ที่8นะคะพี่ตีเดินทางวันจันทร์ที่8ตอน 5:30 น.ดังนั้นเนี่ยในเงื่อนไขที่เขาบอกนะคะเงื่อนไขที่ ใน สิ่งที่จะต้องปฏิบัตินะคะ เขาบอกว่าเมื่อ ในการตรวจนะคะ อยู่ตรงไหน ในการตรวจ RT-PCR เนี่ยนะคะ มี เขาบอกว่า มีผลการตรวจนะคะเป็นลบในระยะเวลาไม่เกิน72ชั่วโมงก่อนการเดินทาง ดังนั้น เวลาเราคำนวณนะคะคำนวณเวลาก็คือว่าให้นับจาก เวลาที่เราเช็คอิน นะคะ ไม่ใช่เช็คอินคือเวลาของเครื่องบินที่จะออกจากสนามบินนะคะของพี่ตีอ่ะ เวลาที่จะออกจากสนามบินก็คือตอน 5:30 น.ดังนั้นเนี่ยพี่ตีก็เลยติดตรงที่นะคะไม่รู้ว่าเสียงชัดเจนดีไหมนะคะยังไงเสียงภาพชัดเจน หรือยังไงบอกพี่ตีด้วยนะคะ เสียงโอเคไหมนะคะเดี๋ยวฟังเสียงก่อน test test ทดสอบ
ไม่รู้ว่าเสียงชัดเจนดีไหมนะคะ
โอเคค่ะเสียงชัดนะคะ สำหรับคนที่อยู่ประเทศฝรั่งเศส อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้อยู่ฝรั่งเศสต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าพี่ตี ช่วงเนี้ยพี่ตีจะพยายาม แชร์ประสบการณ์ตัวเองนะคะที่พี่ตีอยู่ตอนนี้พี่ตีอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วพี่ตีจะเดินกลับไทยเดินทางกลับเมืองไทย ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณเอมมี่นะคะ พี่ตีอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส แล้วพี่ตีจะเดินทางกลับเมืองไทยโดยเครื่องบิน จะออกนะคะ พี่ตีเนี่ยเดินทางไปพี่ตีใช้บริการของ KLM นะคะ โดยจะไปขึ้นที่สนามบินเจนีวา เพราะว่าบ้านพี่ตีอยู่ใกล้กับเจนีวานะคะพี่ตีอยู่ แถวแถวชายแดนทางฝั่งตะวันออกของประเทศฝรั่งเศส แล้วพี่ติก็จะไปขึ้นเครื่องบินที่เจนีวาในวัน จันทร์ที่ 8 เวลา 5:30 น.ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรานับย้อนกลับมานะคะภายใน 72 ชั่วโมงก็คือว่าพี่ตีสามารถที่จะเริ่มทำการตรวจเช็ค ทำการเทสนะคะ หลังจาก 5:30 น.ของวันศุกร์ ทีนี้เนี่ยมันก็มาติดตรงวันเสาร์อาทิตย์คือที่ประเทศฝรั่งเศส มันไม่มี คือการทำงานเขาก็จะมีระบบของเขาอะนะคะไม่ใช่ว่าจะอยู่ดีก็ไปตรวจไปเช็คไปอะไรเงี้ย ดังนั้นเราจะต้องรู้1นะคะ1รู้วัน เวลา ที่ตั๋วเครื่องบินของเรากำหนด แล้ว เมื่อเรารู้วันเวลาแล้วก็นับย้อนกลับมานะคะภายใน72ชั่วโมง สำหรับพี่ตีเนี่ยสามารถที่จะตรวจเช็ค เทสนะคะ ได้ตั้งแต่วันศุกร์ เวลา 5:30 น.เป็นต้นไป ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้นะคะพี่ตีก็จะต้องไป ตรวจ วัคซีนวันเสาร์ นะคะ คราวนี้ โอเค เรารู้แล้วนะคะว่าที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยแลบของเขาจะ ถ้า เราจะไปใช้บริการวันเสาร์เขาจะเปิดแค่ครึ่งวันก็คือเปิดตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเรา เดินไปตรวจเลย อาจจะพลาด ในเรื่องของการบริการเพราะว่า วันที่เราไปคนอาจจะเยอะก็ได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยในวันนี้นะคะพี่ติก็เลยมีคำแนะนำ เผื่อนะคะ เผื่อใครที่มีกรณีเหมือนพี่ตีเพราะว่าสมมติว่าเราจะเดินทางวันจันทร์นะแล้วมันติดวันหยุดเสาร์อาทิตย์เราจะทำยังไงนะคะตอนแรกกะว่าจะเลื่อนตั๋วเครื่องบินแต่ก็ เดี๋ยวลองหาทางอื่นดูซิว่า ถ้าไม่เลื่อนตั๋วเครื่องบินเลื่อนตั๋วเครื่องบินมันยากอะเนาะเพราะว่า1ไฟล์ที่เรา ต้องการ มันมีไหมถ้ามีราคามันก็ไม่เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าที่พี่ตีดูอ่ะส่วนมากถ้าเป็นวันธรรมดานะคะวันอังคารพุธพฤหัสแบบเนี้ยราคาจะไม่แพงราคาตั๋วเครื่องบินจะไม่แพง แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อตั๋วเครื่องบินในช่วงวันหยุดจะแพงมาก เป็นอีกเท่าตัวหนึ่งเลยสมมุติว่าเราซื้อตั๋วเครื่องบินในราคา300ยูโรนะคะ ปรากฏว่าถ้าเราซื้อวันหยุดอ่ะซื้อในช่วงวันหยุดมันจะกลายเป็น600ยูโรขึ้นมาทันที เป็นแบบนี้นะคะดังนั้น พอพี่ตี คุยกับคุณสามีแล้วนะคะว่าเลื่อนตั๋วเครื่องบินสวัสดีค่ะคุณครูแตงโมนะคะพี่ตี <laughs> กำลังแชร์นะคะแชร์เรื่องว่าทำยังไงดีถ้าเกิดว่าเราติดปัญหานะคะในเรื่องของการตรวจนะคะตรวจก่อนที่เราจะบินนะคะ คราวนี้พอพี่ตีจะเลื่อนตั๋วเครื่องบินพักไปก่อนยังไม่พักยังไม่เลื่อนตั๋วเครื่องบินเพราะว่ามัน มีปัจจัยหลายอย่างยุ่งยากดังนั้นนะคะ คุณสามีเขาก็เลย ใช้วิธีขอบคุณค่ะคุณครูแตงโมนะคะ ก็เลยใช้วิธี หาสถานที่นะคะหาสถานที่หรือหาแลบในการตรวจโชคดีที่พี่ตี กำลังจะย้ายบ้านแล้วเมืองที่พี่ตีไปอยู่นะคะคือพี่ตีจะไปที่เมืองมงเตลิมานะคะแล้วในช่วงที่พี่ตีจะเดินทางพี่ตีก็จะ ไปอยู่กับลูกสาวของคุณสามีซึ่งอยู่ใกล้กับสนามบินนะคะใกล้กับสนามบิน เจเนฟหรือว่าเจนีวาเนี่ยนะคะสวัสดีค่ะคุณยายนะคะคุณยายกฤษณาสวัสดีค่ะเดี๋ยวคุณยายก็กำลังจะกลับเมืองไทยแล้วเนาะกำลังจะกลับเมืองฝรั่งเศสแล้วนะคะคุณยายจะกลับวันที่14กุมภาพันธ์นะคะเอาละค่ะ เมืองที่พี่ตี จะไปอยู่ก่อนการเดินทางเนี่ย มันก็เป็นเมืองใหญ่นะคะซึ่งมีแลบ ในการตรวจ โควิดก่อนที่เราจะบิน ตอนแรกพี่ตีก็คิดว่าเอ๊ะ หรือเราจะไปตรวจที่สนามบิน ซึ่ง มันก็มันมีความลุ้นระทึกอะนะคะสมมติว่าก่อนเราจะบินอะไรเงี้ยแล้วเราจะต้องไปอยู่ที่สนามบินรอนาน เป็นครึ่งวันเลยเหรออะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องนะคะแล้วก็ สมมุติว่าถ้าผลออกมา มันลุ้นระทึกเกินไปนะคะก็เลยตัด choice นี้ออกไปก็คือว่าเรา ไม่ไปตรวจที่สนามบินเพราะว่าเคยดูยูทูบเบอร์ที่เขาเป็นนักท่องเที่ยวนะคะที่ เขามาเที่ยวที่ยุโรปแล้วก่อนบินเขาก็ไปตรวจที่สนามบินอะไรเงี้ยก็มีนะคะแต่ว่าพี่ตีไม่เลือกข้อนี้ คุณสามีเขาก็เลยเข้าไปใน search ใน Google นะคะก็คือ เราสามารถ ทำการค้นหาหรือทำการจองนะคะ น้องตีอยู่ใกล้สนามบินเจนีวาหรือคะค่ะเป็นเมือง ชื่อ Aix-les-Bains นะคะ อันนี้เป็นบ้านลูกสาวนะคะไม่ใช่บ้านที่พี่ตีกำลังจะย้ายไปนะคะเป็นบ้านลูกสาวอยู่ที่เมือง Aix-les-Bains ก็อยู่แถวแถว เมือง ชัมเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ใกล้ๆกับเจนีวานะคะใกล้ๆกับเจเนฟนะคะ คุณสามีเขาก็เลยเข้าไป ที่ Google แล้วก็ Search นะคะ Search เกี่ยวกับเรื่องของการ test นะคะ test RT-PCR นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดกำลังจะเดินทางใกล้จะเดินทางสวัสดีค่ะคุณเบญจมาศสวัสดีค่ะ ให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมตัวที่เราจะไปทำ test นะคะก่อนบิน ถ้าจะให้ดีอ่ะเราควรทำการจองนะคะเขาเรียกว่า rendezvous นะคะจองเพื่อที่จะทำการตรวจเพราะว่า ถ้าเราไม่ทำการจองนะคะ ถ้าเราจองดีกว่านะคะเพื่อความมั่นใจค่ะคุณเบญจมาศบอกว่า Comment vas-tu นะคะ Je vais bien merci ค่ะ เมื่อเราต้องการที่จะไปตรวจ ให้เราทำการจองเพื่อความมั่นใจนะคะ คราวนี้ ให้เราไปที่ไหนนะคะพี่ติก็จดมานะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะคะพี่ติจดมานะคะก็คือว่าทำการตรวจโควิด ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะคะชื่อว่า santé.fr นะคะพิมพ์ได้เลยนะคะพิมพ์ได้เลยก็คือว่าพอเราพิมพ์เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีป้าย เขาเรียกว่ามันเป็นป้ายขึ้นมาเนาะว่า vaccination et dépistage COVID-19 นะคะ ก็เป็นการ ขึ้นมา เหมือนเป็นการให้เราเลือกนะคะว่าเราจะไปที่เมนูไหนนะคะมันก็จะมีปุ่มให้เลือก2ปุ่มนะคะ คือ เราสามารถกดได้ทั้ง2ปุ่มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น trouver un rendez-vous vaccination นะคะกดปุ่มนี้ก็ได้นะคะหรือ เพื่อ ต้องการที่จะเลือกดูว่า lab หรือ ร้านขายยาหรือสถานบริการในการให้บริการตรวจโควิดเราก็จะเข้าอันนี้ก็ได้นะคะสมมุติว่าถ้าเรากดเลือกอันนี้นะคะ Se faire dépistage นะคะ dépistage นี่นะคะ dépister อ่านว่า dépister นะคะ ถ้าสมมติว่าเราเลือกเมนูนี้นะคะปุ๊บ เราก็จะมาเจอ หน้านี้เขาจะบอกว่า lieu de dépistage นะคะ COVID-19 คำอันนี้ก็คือว่าเป็นสถานที่นะคะที่จะเป็นการคือคำว่า dépistage เนี่ยนะคะก็คือเหมือนเป็นการคัดกรองนะคะเขาก็จะแสดงสถานที่ต่างๆแล้วเราก็ไปเลือกตรงนี้นะคะ selection votre département พี่ตีอ่านถูกไหม département sélectionnez votre département ก็คือว่า ให้เราเลือกนะคะเลือก สถานที่ใน เขตเมืองที่เราอยู่ นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แล้วให้เราเลือกที่ test RT-PCR แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง เป็นอีกวิธีหนึ่งเพื่อความมั่นใจว่าเรามีที่ตรวจ เรามีที่ตรวจ ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะเพื่อความมั่นใจ อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะค้นหานะคะค้นหาสถานที่แลบ ร้านขายยาหรือโรงพยาบาลในการที่เราจะไปตรวจโควิดนะคะ อันแรกเลยก็คือว่าให้เราเข้าไปตรงเว็บไซต์นี้นะคะ santé.fr นะคะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่ตีจะเขียนรายละเอียดต่างๆนะคะลงในคำอธิบายใต้คลิป แต่ว่าต้องรอให้ ไลฟ์เนี่ยมัน activate ก่อนนะคะ รอให้มันมีการประมวลผลนะคะรอให้ไลฟ์นี้มีการประมวลผลเดี๋ยวพี่ตีจะใส่รายละเอียดลงไปนะคะในคำอธิบายใต้คลิป ว่าถ้าเกิดว่าเรา ตายละเราจะเตรียมการเราจะวางแผน ก่อนที่เราจะเดินทางเนี่ยเราจะไปตรวจที่ไหนเพราะว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะลูกสาวคุณสามีเนี่ยเขาก็จะเดินทางไปอิตาลีโดยเครื่องบินเขาก็มีปัญหาหลายอย่างนะคะเกี่ยวกับเรื่องโอ๊ยจะไปตรวจยังไงตรวจที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นแล้วพี่ติว่า คงมีหลายคนนะคะที่เป็นเหมือนพี่ติอ่ะ เดี๋ยวค่อยรอใกล้ๆก่อนก็แล้วกันนะคะรอใกล้ๆค่อย มันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะขึ้นเครื่องอ่ะจะตรวจที่ไหนก็ได้นะคะคือมีความชะล่าใจ ว่า ที่ไหนก็มีนะคะที่ไหนก็มีให้ตรวจ มันที่ไหนก็มีให้ตรวจก็จริงแต่ว่าของพี่ตีอ่ะมันมาติดตรงที่ว่ามันเป็น วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ติดตรงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เอาแต่ละถ้าเกิดว่าจะตรวจวันเสาร์ ลืมไปลืมดูเวลาอะไรเงี้ยจะไปตรวจวันเสาร์ตอนเย็นก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าแลบเขาจะทำงานถึงแค่ตอนเที่ยงนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ในการทำ Thailand Pass นี่นะคะ พี่ตีขอแจ้ง ให้ ทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า มันมีเว็บไซต์อะไรบ้างพี่ตีก็สรุปมา ว่ามันมีเว็บไซต์อะไรบ้างอันแรกหนึ่งก็คือ เราสามารถที่จะดูข่าวคราวเพิ่มเติมนะคะได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นเว็บไซต์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เราก็เข้าไปที่ www นะคะพี่ติเขียนให้นะคะ www อันนี้นะคะ www.tatnews.org นะคะอันนี้เป็นเว็บไซต์ของการท่องเที่ยวซึ่งเขาจะอัปเดตข้อมูลเป็น เว็บไซต์ที่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาจะแจ้งข่าวสาร ให้กับผู้ที่จะเดินทางกลับประเทศไทย นะคะอย่างต่อเนื่อง ก็ไม่ใช่อย่างต่อเนื่องคือแบบเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะคะ www.tatnews นะคะ .org เดี๋ยวพี่ติก็จะใส่รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยให้นะคะลงในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเข้าไป ลงทะเบียน Thailand Pass นะคะเราก็ ใช้เว็บไซต์นี้นะคะ tp.consular นะคะ .go.th นะคะขออนุญาตอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่เราจะใช้ในการลงทะเบียน แล้วก็ อันนี้เป็น เว็บไซต์การจองโรงแรมนะคะเว็บไซต์การจองโรงแรมซึ่งก็จะมี รายชื่อโรงแรม ทุกประเภทนะคะไม่ว่า คุณจะเดินทางกลับเมืองไทยด้วยระบบ Test and Go ด้วยระบบ AQ นะคะ Quarantine นะคะหรือจะเข้าแบบ Sandbox ทุกรูปแบบทุกประเภทในการเดินทางกลับประเทศไทยก็จะมีรายชื่อโรงแรม อยู่ในเว็บไซต์นี้นะคะก็คือ thaiontour.com ค่ะเพราะว่า แต่ละคนก็จะกลับเมืองไทยในระบบที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่าระบบที่คนเลือกใช้กันมากก็คือระบบใหม่ล่าสุดนี้เนาะก็คือระบบ Test and Go นะคะ ทีนี้ สำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อประกันนะคะพี่ติก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มีบริษัทอื่นไหมแต่คิดว่าคงมีนะคะหรือใครที่มี เขาเรียกว่าใครที่มีแบบตัวแทนหรือว่ามีเพื่อนที่ทำประกันนะก็ลองถามเขาดูเนาะเพราะว่า ประกันมันก็มีหลายยี่ห้อนะคะแต่ที่ รู้สึกว่าฮือฮากันมากเนี่ยเขาก็ใช้ ของ AXA นะคะเนี่ยก็เป็น direct.axa.co.th เนี่ยเพราะว่า อันนี้ก็ได้รับคำแนะนำมาจากคุณโกโนไกนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณโกโนไกด้วยอันนี้พี่ติได้มาจาก คือพี่ติไม่ได้ศึกษาเรื่องของการทำประกันนะคะ แต่พี่ติก็จะต้อง ลงทะเบียนในการทำประกัน สุขภาพเนี่ย ให้กับคุณสามีนะคะเพราะว่าพี่ติเดินทางพร้อมกับคุณสามีนะคะแล้วอันสุดท้ายเนี่ยสำหรับคนที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสเนาะคนที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสแล้วอยากจะเดินต้องการมีความประสงค์จะเดินทางกลับ แล้วก็มีความประสงค์ที่จะทำการตรวจ โควิดก่อนที่เราจะเดินทางอย่างน้อย 72 ชั่วโมงก็ให้เข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ santé.fr นี้นะคะ เอาละค่ะอันนี้ก็เป็น สิ่งที่พี่ตีพบเจอมานะครับแล้วก็อยากจะมาแชร์ มีท่านใดสงสัยอะไรบ้างไหมนะคะ <laughs> อาจจะไม่นานนะคะไลฟ์ครั้งนี้นะคะเพราะว่าประเด็นก็คืออยากจะพูดถึงเรื่องของการเตรียมตัวในการที่ เราจะไปตรวจนะคะไปตรวจPC อุ๊ยจำไม่ได้นะคะ RT-PCR นะคะก็คือ อ๋อเมื่อกี้พี่ตีลืมพูดถึงตรงจุดที่ว่า พี่ตีเข้าไปในเว็บไซต์ santé.fr แล้วนะคะแล้วพี่ตีก็เลือก ตึ๊ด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 พอเราได้แลบแล้วนะคะ ก็ให้ พอตรวจเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย คุณสามีบอกนะคะว่าเราก็กลับบ้านแล้วเขาจะแจ้งผลมาทางอีเมล พร้อมทั้งกับเอกสารเพื่อที่จะใช้ในการ ใช้ในการเป็น หลักฐานในการเดินทางนะคะ เพราะว่า เวลาเราไปตรวจเราก็ต้องการเอกสารใช่ไหมคะเราต้องการเอกสาร เขาก็จะมีเอกสารให้กับ นักเดินผู้เดินทางนะคะ เป็นภาษาอังกฤษให้เลยนะคะจะ มีรายละเอียดมีหลักฐานมีเอกสาร พร้อมนะคะ โอเค ถ้าเป็นพี่ตีกับคุณสามีไปตรวจก็ตรวจฟรีนะคะเพราะว่าพี่ตีกับคุณสามีก็ฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะแต่ถ้าคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ต้องเสียเงิน พี่ตีไม่รู้ว่ากี่บาทไม่รู้ว่ากี่ยูโรนะคะ40หรือว่า60ยูโรก็ไม่แน่ใจนะคะ โอเคนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะทั้ง7ท่านนี้นะคะ 7ท่าน8ท่าน ค่ะที่เข้ามารับฟังนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามสงสัยนะคะหรือ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังเนี่ย สงสัยอะไรยังไงเราลองมาแชร์ประสบการณ์ กันนะคะเจอปัญหาอะไรบ้าง เจอ อะไรติดขัดนะคะก็ลองคอมเมนต์บอกพี่ตีได้ที่ข้างล่างใต้ วิดีโอนี้คลิปนี้นะคะ มีอะไรอีกอะ ชื่อเรื่องนี้ก็คือว่าแนะนำนะคะแนะนำ การตรวจ RT-PCR ก่อนเดินทางพี่ติก็แนะนำให้แล้วนะคะสรุปอีกนิดนึงนะคะก็คือว่า เมื่อเราได้รับตั๋วเครื่องบินแล้วนะคะ ให้เราคำนวณ วันเวลานะคะวันเวลาย้อนกลับไป72ชั่วโมงเพื่อที่จะทำการตรวจ ทีนี้ถ้าเกิดว่า อย่างบางคนเนี่ยจะบินวันศุกร์ มันก็ไม่มีปัญหาเนาะเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงเวลาทำการนะคะช่วงเวลาทำการเพราะว่า จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อะไรเงี้ยพอสมมติเราจะบินวันศุกร์แล้วเราย้อนกลับไปเป็น วันพุธอะไรเงี้ย เราก็ยังสามารถที่จะไปแลบหรือไป ร้านขายยาเพื่อทำการตรวจได้แต่ท่านใดที่เหมือนพี่ตีนะคะติดตรงที่มันเป็น วันหยุดนะคะวันหยุด ก็ให้เข้าไป ในเว็บไซต์ที่พี่ตีบอกนะคะ santé.fr ค่ะเอาละค่ะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะใช่อย่าลืมกดแชร์ถ้าแคร์อย่าลืมกด subscribe ให้กับ พี่ตีมาดามตีด้วยนะคะ กับช่อง YouTube นะคะสนตสนแปลว่าเสนีตันเสนีค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวถ้ามี อะไรเพิ่มเติมพี่ติก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้อีก อาจจะเป็นเรื่องของ แชร์ประสบการณ์ในการลงทะเบียน Thailand Pass นะคะเพราะว่าตอนนี้พี่ติยังไม่ลงกำลังรอดูระบบก่อนรอให้สัก 2-3 วันวัน 2 วันพี่ติถึงจะเริ่มลงทะเบียนนะคะแต่เมื่อกี้พี่ติก็เข้าไปดู คลิปของคุณโกโนไกนะคะเขาก็รีวิวการลงทะเบียน Thailand Pass ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะรู้สึกว่า ระบบ ก็คล้ายๆกับอันเดิมๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะขอบคุณค่ะ